แตนแตนแตน
รายการเดินเที่ยวกับบอลยอดครับ
ต้องใส่คำว่า vlog ด้วย เอาใหม่
แตนแตนแตน
<laughs>
vlog รายการเดินเที่ยวกับบอลยอด
ไม่ใช่ รายการ vlog เดินเที่ยวกับบอลเอาใหม่
เอาไม่ต้องหมาย
<laughs>
เทปนี้ให้เด็กดูเราจะไม่มีความรุนแรงทั้งที่เราจะรุนแรงได้โอเควันนี้จะพามาที่ National Taiwan Science Education Center
พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ของไต้หวัน
ใช่แต่จะบอกว่าพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เนี่ย
อืม
มันจะมีเยอะมากพอ search Google ในไต้หวันน่ะ
อ๋อ
จะมี แบบมีเต็มไปหมดเลยทั่วประเทศเลย
รออืม
แต่ว่าพามาที่ที่นี่เพราะมันใกล้ที่พักเรากว่าแล้วก็มันเกิดจากโจทย์ที่ว่าพี่และเราอ่ะแบ่งกันเดินเที่ยว
อืม แบบไม่ไปด้วยกันเพราะว่า
เกลียดกัน
รำคาญ
รำคาญเหมือนกัน
เออ
โจทย์ก็คือว่าถ้าเกิดเจอที่เที่ยวที่ถูกใจของแต่ละคนอ่ะก็ค่อยให้พาอีกคนนึงมาเที่ยวพี่ก็เลยพาเรามาที่นี่เพราะว่าพี่มาเที่ยวที่นี่เราถูกใจมาก
อืม โอ้เป็นคนใฝ่รู้เนาะมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
ใช่นี่อยู่ที่กรุงไทเปไต้หวัน
อืม ดังนั้นวันนี้พี่ยาก็จะพาบอลเที่ยวใช่ไหมเพราะว่าเคยมาแล้ว
ใช่
ในรายการ
เดินเที่ยวกับ รายการ vlog รายการ vlog
เออ
เดินเที่ยวกับบอลยอด
ถูกต้อง
ตามมา
ฝ่าย นี่ vlog เขาต้องถ่ายเห็นของคนด้วย
ใช่ เนี่ย
เออเขาต้องอย่างนี้
แต่ว่าเราจะเริ่มด้วยการให้เราอะซื้อตั๋วก่อน
เป็น challenge เหรอ
ใช่
เดี๋ยวดูข้างหน้าสิ
นี่คือที่ซื้อตั๋ว
โอ้
แต่ว่าก่อนที่จะไปดูที่ซื้อตั๋วนี่แค่ข้างหน้านี้เขาก็มีหลักการวิทยาศาสตร์ให้เราเห็น
อ่ะ ฮะ อุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยนี่มันคือเอาลูกยางเหรอ
เนี่ย
เฮ้ยแล้วมันลงตะกร้าได้ด้วยเดี๋ยวทุกคนดูนะ
มันไม่ใช่แค่ลงตะกร้าเดี๋ยวมันจะไปลงปากปีศาจเต่าเนี่ยปากเต่า
นี่มันไหลลงมา นี่คือเตาแล้วอะไรมันจะมา
ก็ลูกบอลนี่แหละ
ลูกนี้มันมาตรงนี้ก่อนนี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้แล้ว เด้งยังไงอ้าวหายไปแล้วว่ะไหนนี่คือใบพัด แล้วมันก็เอาลูกบอลเนี่ยมันหายไปไหนละนี่มาละ
ใช่ มาเลย
โอ
หมุนกลับ้ด้าน
แล้วมันหมุนกลับพอน้ำหนักมันงี้เหรอ
ใช่
นี่มาตรงนี้แล้วมาตรงนี้มาตรงนี้แล้วมาตรงนี้แล้ว อึดอึด
มันอะไรพี่เน่ไปปากเต่าแล้วปากเต่านี่
อึด เออไปตะปักเต่าปักเต่า เข้าปากเต่าเอาเต่าก็คายออกมา เฮ้ยสนุกอ่ะ
เห็นไหม
เนี่ยแล้วเขาเอามาวางไว้ตรงที่ซื้อตั๋วเพื่อจะบอกว่าจะซื้อตั๋วจริงๆใช่ไหม
แค่นี้ก็สนุกแล้ว
เอออันนี้ดูฟรีนี่ไงมีน้องมาดูด้วยเฮ้ย โอ้ นี่มันกระโดดเต็มเลยนี่
ใช่มันเขาวัดระยะว่ากระดกลงมาตรงนี้ก็ปุ๊บไปตรงนี้ก็
เออเฮ้ยแล้วมันก็จะไหล
ไปปักเตาแล้วไปปักเตาแล้วไปปักเตาแล้ว
คนอะไรกับเต่านักหนาเข้าปากเต่าปุ๊บ เฮ้ย เออมันสนุกอ่ะ
เออ
นี่คือหลักการทางฟิสิกส์ทั้งนั้นเลยเนาะ
หรอ
ใช่ก็เรื่องแรงเรื่องอะไรอย่างนี้เนาะ
ยังไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> อ่ะงั้นก็ถึงเวลาซื้อตั๋วแล้วไม่อย่างนั้นก็จะปิดซะก่อนเนาะ
ไปซื้อตั๋ว
มันมีตั๋วอะไรบ้างอ่ะอันไหนถูกสุด
100
อ๋อใช้306
ใช่
โอ้แต่ว่าถ้าเกิดเป็น senior น่ะเข้าฟรีนะข้างบนน่ะเป็นผู้สูงวัยอ่ะเอาบัตรผู้สูงวัยมา
ใช่ พอเถอะเดี๋ยวเราไม่ได้เข้านะเดี๋ยวปิดไปซื้อมา2 อัน
สองใบ
2 ใบนู่น นี่ก็บ่าย 2แล้วอะปิด 5 โมงเย็น
ฮะ
แต่วันนั้นก็พี่ก็อย่างนี้แหละตกใจอ๋อปิด 5 โมงเย็นเหรอโอ้ฉันจะดูอะไรทันล่ะเราก็โอ้เมื่อไหร่กูจะดูเสร็จ <laughs> เยอะจัง มาตามข้าพเจ้ามา
ไป
โอ้
นี่คือศูนย์เรียนรู้วิทยาศาสตร์หอไต้หวันโอ้โห โอ้ยมีเด็กๆมาเพียบเลย แต่อันดับแรกเนี่ยพอมายืนดูแล้วว่าสิ่งแรกคืออะไรรู้ไหม
คือ
นี่ยอดเห็นไหมลิฟต์กับบันไดเลื่อน
อืม
เขาเปลือยให้เห็นเลยว่ามันทำงานยังไง
อ๋อ
นี่อยากเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าในบันไดเลื่อนมันคืออะไรคือความรู้สึกคือพอบันไดเลื่อนเอามันไหลลงมาแล้วมันผุบหายเข้าไปในนั้นได้ยังไง
เหรอ เออ
แล้วบันไดมันไปเริ่มโผล่จากข้างบนได้ยังไงมันไปพับบันไดตรงไหนอะไรเงี้ยเคยเห็นแต่ในรูปแต่ไม่เข้าใจการทำงานเนี่ย
เออ
โอ้ ตกลงมันทำงานยังไงก่อน มันก็ไหลลงไปเป็นบันไดใช่ป่ะแล้วมันก็ไปหมุนตรงปลายบิดขึ้นมาแล้วก็คว่ำ
ใช่ เนี่ยเออก็คว่ำมันก็พับลงมาอ๋อ
เนี่ยมันก็พับ แล้วก็คว่ำขึ้นไปข้างบนแล้วมันก็หมุนจัดตำแหน่งของมันลงมาให้เราเหยียบอีกทีนึง
อืม อ
โอื้
ม
นี่คือการทำงานของบันไดเลื่อน
ไปอย่ามัวลีลาตื่นเต้นเยอะเราต้องรีบ เพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่ทันคือพิพิธภัณฑ์นี้ปิดตอน 5 โมงเย็นตอนนี้เรามาบ่าย 2แล้วสิ่งอะไร
ทั้งที่มาเป็นครั้งที่สอง เออ
โอเคลองสแกนตรงนี้
สแกนเองเหรอ
สแกน QR
Yes, scan the QR code. Wait until the door is closing and scan another one. Thank you. I will give you a stand in case you want to return. Yes. Thank you.
Thank you, thank you, Sophia.
Yeah. See you later.
Bye. โอเคนี่คือระบบร่างกายของมนุษย์ Human Microbiome
คือสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่อาศัยอยู่ในร่างกายเราอีกอะเหรอ
ใช่
เช่นแบคทีเรีย ฟังไจ ฟังกี้ ไวรัส ที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
นี่ แต่ชอบคำนี้มากกว่า I am large I contain multitude แปลว่าอะไร
โอ้เดี๋ยว search คำว่า
ถ้าแปลให้สวยงามอ่ะ
multitude ก่อน multitude แปลว่าฝูงชนจำนวนมากมายไทยมุง
ก็คือ
ฉันใหญ่โตแต่ฉันมีไทยมุงอยู่ในร่างกายจำนวนมาก
มัน
คือร่างกายฉันใหญ่
ฉันมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่มันอยู่อาศัยในร่างกายฉันอะ
อีกเยอะเลยอย่างเงี้ยเหรอ
อีกเยอะเลยใช่ นี่เห็นป่ะ
เขาบอกให้จับได้ด้วยนะแต่อย่าแยกส่วน
จับหัวใจสิ
นี่อะไรอ่ะนี่
ตับ ปอดต้องอยู่ตรงนี้ปอดอันนี้
อันนี้คือปอดเหรอ
ใช่
เฮ้ยตับเราใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ลำไส้แล้วบนหนังลำไส้ก็จะมีไขมันอยู่ข้างบน
ใช่
โอ้ อุ้ยนี่คือฟัน
เอาเหรอ
นี่คือฟันและเวลาฟันที่มันอยู่ข้างในมันก็จะสอดเข้าไปอยู่อย่างนี้เหรอ
อืม
นี่คือใต้ชั้นเหงือกเราอีกทีก็จะมีฟันซ่อนอยู่คือถ้าเป็นฟันเด็กอ่ะฟันน้ำนมอ่ะ
อ๋อ
แล้วฟันแท้มันจะอยู่ข้างล่างแล้วก็รอวันที่มันจะโผล่ออกมา
อ๋อ
นี่คือฟันของเด็กเพิ่งเกิดฟันยังไม่ขึ้นเห็นปะที่ขอบอะไม่มีแต่ฟันอะมันจะเนี่ยค่อยๆกำเนิดอยู่ข้างล่างเป็นจุดๆๆๆขาวๆ
เออ เออ
อันที่สองเนี่ยคือฟันของเด็กอายุ5 ขวบเด็ก5 ขวบมีฟันซ่อนอยู่ข้างบนและข้างล่างใต้เหงือกนี่คือฟันแท้ที่ซ่อนอยู่
อืม
มันเกิดขึ้นมาแล้ว อันที่สามนี่คือฟันของเด็กอายุ9 ขวบอุ้ย9 ขวบมันมีชิ้นแบบนี้ เนี่ยมีฟัน
ซึ่งก็เตรียมตัวที่จะต้องฟันหลุดฟันหลอเหมือนตอนที่โดนล้อกัน
ใช่ ใช่นี่ไงอย่างฟันซีกในเห็นไหมเหมือนฟันที่กำลังจะขึ้นน่ะเนี่ย
ใช่
ส่วนอันนี้คือฟันของผู้ใหญ่ที่โตเต็มวัย
ฟันพวกเราใช่ไหม่
ใช
แต่ว่าฟันร่วงหมดปากก็จะต้องทางนี้
ใช่พร้อมยัง
ขอบคุณพ่อบอก
พร้อมยัง
มีหูอธิบายการทำงานของหูแล้วก็ตา
โอ้โมเดลมันใหญ่จนเราได้เห็นใหญ่ขนาดเนี้ยดีจัง
ใช่ ตรงนี้แหละที่อยากให้มาลองเขาพูดถึงคนที่ท้องแล้วเขาอยากให้รู้ว่าการท้องอ่ะต้องแบกรับอะไรบ้างเขาก็เลยให้ลองใส่ชุดคนท้องอ่ะว่าเราจะรู้สึกยังไงสำหรับผู้หญิงที่ท้องลองดูสิ
หรอ จริงๆนี่ก็พอรู้สึกอยู่นะ
ไม่ใช่นี่อ้วนต้องอย่าบูลลี่ตัวเอง
อุ้ยหนัก
ใช่
เขาบอกว่าในช่วง10 เดือนที่ผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยจะต้องแบกน้ำหนักประมาณ10-13 กิโลกรัมเลยเหรออุ้ยมันหนักอ่ะ
อืม ดูความทรมานของแม่เราที่จะต้องแบกตัวเรา
โห อุ้ยหนักมากเลย
หันข้างสิเออเนี่ยเห็นไหมแล้วลองเดินขึ้นบันได
อ๋อเขามีแต่ละ challenge
นี่ไง challenge หนึ่งนี่
challenge หนึ่ง
ให้ลองแค่เปลี่ยนรองเท้า
ให้ใส่รองเท้า
เออ
อุ้ย แล้วเราต้องระวังลูกเราด้วยนะ
ใช่
โอ้โหเพราะมันนั่งทับไม่ได้อ่ะ
อืม
โอ้ยยากอ่ะ
แล้วมา challenge สองต่อ
ให้หยิบอันนู้น
เออป่ะ ลองหยิบสิ เออ เห็นไหมล่ะ เออ
เออมันต้องทำอย่างนี้อ่ะ
เออ
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อันที่สามให้เรานอนสมมุติว่าถ้าเราเป็นคนท้องเรานอน
เป็นไง
หนักมากเลยเนี่ยหายใจไม่ออก
เห็นไหมอยากมีลูกหรือยัง อันนี้แท้งแล้ว อ่ะถ้าจะลุกยังไงอ่ะ
มันลุกอย่างนี้ไม่ได้นะ
เนี่ย ต้องตึงอันนี้เออต้อง เออลุกไม่ได้เห็นไหมล่ะเห็นไหมเออคนท้องลำบากจริงๆ
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว challenge สี่คืออะไรให้ขึ้นบันได
แล้วก็ลงมา เป็นไง
โอ้มันลงยากอ่ะ
นี่คือมันอาจจะเหนือจริงไปหน่อยเพราะว่าอยู่ๆเรารับน้ำหนักของคนท้องไปเลยใช่ป่ะแต่ว่าเขาก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันใช้ชีวิตประจำวันยากนะต้องเห็นใจเขาถึงมีที่นั่งในรถสาธารณะสำหรับคนท้องคนพิการผู้หญิงเขาต้องแบกรับพวกนี้นะและหน้าที่เนี้ยผู้ชายทำไม่ได้
ช่วยยังไงก็ไม่ได้
สรีระทางร่างกายของเราเกิดมาผู้หญิงจะท้องอย่างเงี้ยมันลำบาก
เออ นี่แล้วพออันเนี้ยไปสักพักอ่ะเมื่อกี้บอลรู้เลยพอเอาชุดเนี้ยใส่เข้ามาหลังเราอะแอนไปโดยอัตโนมัติเพื่อให้ร่างกายมัน balance เพราะน้ำหนักมันถ่วงข้างหน้าใช่ปะเราก็ต้องแอนหลังอย่างเงี้ยเรารู้แล้วว่าทำไมคนท้องอ่ะเขาบอกเขาปวดหลัง
อ๋อ
เพราะหลังมันต้องแอนไม่อย่างนั้นอ่ะมันจะล้มเนี่ยถ้ายืนตัวตรงแบบไม่มีอะไรเนี่ยมันก็จะล้มใช่ปะเพราะน้ำหนักมันเทอุ้ยมันยากเนาะนี่วันนึกถึงอะไรรู้ไหมวันกำลังอ่านนิยายอยู่เรื่องนึงนิยายเก่าเมื่อ30กว่าปีที่แล้วอ่ะพูดถึงแบบวัฒนธรรมคนที่เพิ่งแต่งงานอย่างเงี้ยตัวพระเอกเป็นผู้ชายใช่ปะอยากจะมีลูกไว้สืบตระกูลเยอะๆส่วนเมียก็ท้องแบบเนี้ยแล้วก็บอกไม่เอาแล้วขอมีคนเดียวแล้วผัวกับเมียก็ทะเลาะกันผัวก็บอกว่าทำไมเราต้องมีลูกเยอะๆสิเพื่อที่จะเพื่อช่วยกันทำงานอย่างเงี้ยเมียก็บอกว่าคนท้องอ่ะมันทรมานนะเธอไม่รู้หรอกก็ทะเลาะกันเพราะผู้ชายไม่เข้าใจส่วนผู้หญิงบอกขอมีคนเดียวเพราะเขาไม่ไหวแล้วเขาเหนื่อยแล้วเธอก็ช่วยอะไรฉันไม่ได้เลยเพราะว่าน้ำหนักมันมาอยู่ที่ตัวฉันตลอด10
เออ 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 อืม
เดือนนะนี่ยังไม่นับอาการแพ้ท้องอีกนะที่เขายังไม่ได้จำลองให้เราได้รู้
รัฐมนตรีสาธารณสุขที่เป็นผู้ชายของเราก็เลยก็ท้องสิผู้หญิงก็ท้องเยอะๆสิ
เออ
ส่งเสริมการท้องแต่ไม่ได้เข้าใจคนท้องต้องให้มาเข้าพิพิธภัณฑ์นี้ก่อนแล้วค่อยออกนโยบายจะได้รู้
ไม่ต้องให้เข้าพิพิธภัณฑ์หรอกคนจะไปเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขอะให้ใส่ชุดเนี้ยทำงานตลอดที่อยู่ในตำแหน่ง
เออ
คิดว่าจะออกนโยบายดีๆให้กับการมีลูกได้นะ
ใช่
เออเนี่ยก็ไปเนี่ยเวลาไปประชุมสภาก็เอาใส่ชุดเนี้ยไปเพราะว่าเธอเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขนะเธอต้องเข้าใจอ่ะอยากทำงานไม่ใช่หรออาสาเข้ามาเธอก็ต้อง
นี่ก็ด่าเขาอีกแล้วเนาะอ่ะโอเคเถอะ
ไม่ได้ด่าแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เพิ่งเข้าใจแม่อุ้ยเธอขอโทรหาแม่ก่อนได้ไหมรู้สึกคิดถึงแม่ขึ้นมาเลยอ่ะ
ไว้โทรหลัง5 โมงเย็นพิพิธภัณฑ์จะปิดเดี๋ยวเราจะไม่ได้ดูอันต่อไป ก็เข้าใจแล้วเนาะว่าทำไมคนรุ่นเรารุ่นเนี้ยถึงไม่ค่อยได้อยากมีลูกเยอะ
ก็จริง
แม้แต่เราเองอ่ะเราก็รู้สึกว่าจะมีลูกทำไมวะ
เออแล้วนี่ยังไม่นับว่าคลอดออกมาก็ต้องดูแลกันไปทั้งชีวิตนะมีลูกอ่ะ
ใช่
อุ้ยเมื่อยหลังเลยอ่ะ
เห็นไหมล่ะ ไปดูตรงนี้ระบบการย่อยเขาเป็นรูปปากนี่
เฮ้ย
และให้เราเข้าไปว่าระบบย่อยอาหารมันจะเป็นยังไงบ้างอ่ะเข้าไปดูป่ะ
เฮ้ยเหมือนในการ์ตูนตอนเด็กๆที่เราเคยดูเลยอะอะไรนะนิทานชีวิตน่ะจำได้ไหมนี่เรากำลังได้เข้าไปในปากเหรอ
เออ ใช่
อันนี้คือเราเข้ามาที่
ลำไส้
ไม่กระเพาะก่อน
อ้าวกระเพาะเออใช่
สโตมักเนี่ย นี่คือกระเพาะอาหารเหรอ
ใช่ แล้วเราก็จะโดนย่อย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 
นี่คือผนังของกระเพาะที่เราอยู่ตอนนี้
นี่ก็จะมีกรดมาย่อย
ย่อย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 
แล้วจากนั้นเราก็จะไปที่ไหน
ไปที่ลำไส้
เล็ก แต่ก่อนเคยคิดว่าลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่แยกกันคนละส่วนลำไส้ใหญ่สำหรับขี้ลำไส้เล็กสำหรับฉี่
แล้วคือแยกกันตั้งแต่กระเพาะเลยเหรออันนี้จะเป็นขี้นะอันนี้จะเป็นฉี่
ไม่ใช่ ใช่ เออ
แยกกันอย่างนี้เหรอ
ใช่สองช่อง
จริงๆมันต้องผ่านเล็กก่อนแล้วค่อยไปถึงใหญ่มันต่อกัน
เออ
ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงลำไส้เล็กอ่ะจะมีห้องเล็กๆสว่างๆอยู่ห้องหนึ่งแทรกเข้ามา
มันคือห้องอะไร
ตับ นี่คือสิ่งที่มาจากตับ
กินตับ
ซึ่งสิ่งที่ส่งมาจากตับอ่ะก็จะเข้ามาในระบบย่อยอาหารแบบนี้นี่
ใช่นี่เห็นไหม
จะถูกฉีดเข้ามาแบบนี้จากนั้นอาหารก็จะถูกผสมคลุกเคล้ากับสิ่งที่ตับส่งมา แล้วก็ส่งเข้ามาตรงนี้
ปึ๊บแล้วนี่คือลำไส้เล็กซึ่งลำไส้เล็กก็จะดูดซึมสารอาหาร เนี่ย
ตามผนังนี้มันยาวมากโอ้แล้วมันก็จะมีทางไปซ้ายไปขวาใช่เพราะลำไส้เล็ก
นี่แล้วมันจะมีขนแบบนี้ไง
และนี่ก็มาถึงตรงนี้นี่คือลำไส้ใหญ่แล้ว
ใช่ ผนังลำไส้ใหญ่ก็จะเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้ และจากนั้นก็คือ
เป็นเพราะคุณ
อุนจิ ออกไปนู่นออกไป
แอนนะ
ออกมาแล้วก็เป็นขี้นั่นเองนี่คือรูทวารของเรา โอเค
เฮ้ยดีอ่ะนี่คือจำได้เลยนะพอเข้ามาจากปากมาที่คอใช่ป่ะแล้วคอเสร็จมากระเพาะพ้นกระเพาะปั๊บสิ่งที่มาจากตับจะเข้ามาตรงนั้นแล้วก็มาลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่
เป็นไง
สนุกอ่ะ ไปชั้นต่อไป
เรากำลังขึ้นมาชั้นถัดไปซึ่งเป็นไฮไลท์ที่พี่อยากพาเรามาเดินมาก
มันคืออะไร
ชั้นนี้จะเกี่ยวกับศาสตร์ที่เราเรียนมาโดยตรงวิศวะ
โอ้ โห
เชิญ
หุยทำไมมันเหมือนเป็นสนามเด็กเล่นเลยอ่ะหุ้ยดูเด็กเล่นนะนุนติ
ใช่นี่เดี๋ยวจะเล่นให้ดูเดี๋ยวเมื่อวานไม่ได้เล่น
ฮ่าฮ่าฮ่า ยังไงยังไงก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันหมุนได้ไงอ่ะ
นะ อะไรนี่อ่ะ
เฮ้ย เอ้ยแล้วมันขี่ไปได้ด้วยเหรอ
ใช่ นี่รถยกร้อยแล้ว
เออ
เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง
เนี่ยคือสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนโลกมนุษย์นะ ถ้าร้องไห้จะอายน้อง
อายไปเร็วๆไป <laughs>